นะครับนี่ก็คือการสาธิตการประกอบเตียงกันนะครับ
โอ้โหหัก
นี่ครับคือการสาธิตการประกอบเตียงกันนะครับ ขอบคุณนะครับที่แวะเวียนเข้ามา เป็นกำลังใจให้นะตอนนี้นะครับ
ตอนนี้ก็กำลังประกอบเตียงตัวอย่างนะที่นะทางผู้ใหญ่ใจดีนะฮะ
นะครับ
มอบให้ทั้งหมด20ชุดนะฮะ
ก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับมอบเตียงมาให้20ชุดนะครับ
20 เตียงนะฮะ ชุดเตียง 20ชุดลิ้นชัก20
ก็เป็นการประกอบ ครับประกอบเตียงนะครับ เป็นการประกอบเตียงแล้วก็มี
ชุดที่นอน
ชุดที่นอนนะครับทั้ง20 ชุดชุดเตียง20 ชุดนะครับ
มุ้ง 20 หมอน 20นะครับ
แล้วมุ้
ทั้งหมดนะจะรองรับทั้งหมด 20 คนเนาะ
ง ที่นอน20 ชุดนะครับทั้งหมดเลยนะครับ
หวังว่านะ จะมี ผลประโยชน์สูงสุดนะฮะ นี่นะ ตอนนี้กำลังจะประกอบเตียงกันอยู่เนาะ
นะครับให้กำลังใจนะครับ ตอนนี้ทีมงานเขาทำ เขาประกอบ
ประกอบเตียงกันอยู่นะครับ ในตอนนี้นะครับ
โอ้แข็งแรง โอ้โหเตียงสวยเลยนะฮะ ก็เตียงสวยพอดีเลยเนาะ
ครับ1ชุดนะครับ
เตียงโอเคมากเลยนะฮะ
20 ชุดนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับเตียงนะครับ
โอ้นี่คือการตกแต่ง
แล้วก็มีที่นอนนะครับ
นี่คือการตกแต่งให้ดูเลยนะฮะว่าจะทำยังไงนะฮะ
นี่ นะครับ1ชุดเลยนะครับนี่นะครับนี่นะครับ
ดู FC
นี่นะครับอ๋อ 1ชุดนะครับนี่นะครับ
โอ้พอดีเป๊ะ โอ้ยแจ๋วมากเลยนานมีผ้าปูด้วย
ปูผ้าให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะครับณตอนนี้นะครับ
แจ๋ว
เป็นปอกเหรอ
อ๋อ
สวมลงไปอย่างนี้เลย
เป็นการสวมเข้าไปเลยนะครับเป็น
ซักได้
เฮ้ยเตียงนี้โอเคเลยอ่ะเป็น
ต้องได้พับ
เตีย
ต้องได้พับเข้านะครับ
งสนามที่มีผ้าปูให้พร้อมแบบสุดยอดมากเลย เหมาะกับการแบบ เป็นเตียงสนามเลยเพราะว่ามัน
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศนะครับ
ที่นอนมันไม่ได้
นี่ก็คือการประกอบเตียงนะครับ1ชุดนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ1ชุดนะครับ มีผ้าห่มมีเตียงนะครับ แล้วก็มีหมอนนะครับ แล้วก็มี ลิ้นชักนะครับสำหรับ1ชุดนะครับ
แจ๋วเลยนะฮะ
มี1ชุดมีท่านที่นอนหมอนนะครับ
FC มาดูไปด้วยกันนะครับ
โอ้
นี่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศหน้าตอนนี้นะครับนี่ครับ1ชุดนะครับ1ชุดเลยนะครับนี่นะครับเสร็จไปแล้ว1ชุดนะครับ
เฮ้
อันนี้คือ
นี่นะครับนี่นะครับ
มุ้ง
หมู
โอ้มุ้งนี่คือถ้ากลางไม่ดีจะดีดตา
มุ้งสปริงเหรอ
มันเป็นแบบดึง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 นะฮะ
มุ้งสปริง โอ้แบบนี้นะครับ
โอ้ นอน แล้วทีนี้จะนอนสี่คนได้บ่นี่
อันนี้ ถ้าแบบนี้มันต้องได้นอนพื้นเพราะว่าไอ้นี่มันไม่ได้ มันจะอันนี้นะ ติดขาเตียง
แล้ว ต้องเอามุ้งเนี่ยเอานี้เข้าไปในนั้น
นี่นะครับเปิดให้ดูก่อนนะครับ
เออ
มันจะไม่เป็นไร นะต้องเอาเตียงนี้
เตียงจะไม่ได้ใช้ เตียงจะไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้แต่ที่นอน เตียงไม่พอ มันเข้าเตียงไม่ได้
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ
เข้าได้ ว่านะต้องเอา เตียงนี้ยัดเข้าไปในนี้เอาไม่ใช่เอาเตียงเอาที่นอนยัดเข้าไปในนี้แล้วค่อยปู อย่างนั้นได้
อ๋อ
ถ้าปูเอาที่นอนนี่ยัดใส่ในนี้ใช่เพราะว่า
นี่ก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ
ผมเคยใช้อยู่แบบนี้นะ
เหรอคุณเคยใช้แบบนี้เหรอ
มุ้งแบบนี้ผม มุ้งแบบนี้ผมก็เคยใช้
อ๋อ
เวลาผมจะนอนผมก็เอาที่นอนยัดเข้าไปเลยมันจะได้ไม่ยุบเยียบเวลาเรานอนอ่ะ
นี่คือการสาธิตนะครับนี่คือการสาธิตนะครับ
ครับ มันต้องอย่างนั้นใช่มันต้องแบบนั้น
นี่นะครับเป็นการสาธิตนะครับ
นี่มันต้องอย่างนั้น ตอนนี้หมอหนุ่มนะฮะเข้ามุ้งแล้วนะฮะ
การสาธิตการใช้มุ้งนะครับ
อ๋อแจ๋ว มันต้องอย่างนี้
เออ คือ
หมอหนุ่มนอนเลยแจ๋ว
นี่
โอ้โห สบายหมอหนุ่ม
นอนโชว์เลยนะครับนอนโชว์เลยนะครับตอนนี้นะครับ
เลยโอ้โหหลับเลย
นี่นะครับ
โอ้แจ๋วแจ๋ว
โอ้ยหมอหนุ่มยิ่งนอนประจำ
นอนสี่คนก็ได้งานนี้
นี่นะครับก็ เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ
โอ้นอนสองคนนะ เฮ้ยกอดกันนี่กอดกันดูดิ
คู่นี้เขา เขาห้ามนอนอยู่ด้วยกันนะ
เขาบอกโอ้นอนแยกโอ้ยเราก็นึกว่านอนคู่กัน
เขาห้ามนอน
นอนคู่กันยังไงโควิดเนี่ยเขาให้นอนใครนอนมัน
ใช่เขาให้นอนแยก
ไปถึงกับสี่คนน่ะไม่ได้
ไม่น่าเจ้าถึงได้ทำบ้านยาวเพราะเจ้าจะแยกกันนอน
นอนใครนอนมัน
อ๋อจะนอนกันคนละห้องกับแม่บ้าน
นอนกันคนละห้องคนที่ทำบ้านแยกนะทำบ้านยาวๆนี่เขาจะทำนอนคนละห้องกัน
อันนี้สาธิตนะฮะ
นี่เป็นการสาธิตนะครับผม
โอ้สาธิตเหมือนจริงมากเลย เอานอนเลยเหรอ
ที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับกดไลค์ให้แล้วนะขอบคุณนะครับนี่นะครับเป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ
เนื่องจากว่าเตียง ใส่กับมุ้งไม่ได้
ทดสอบนอนด้วย
นี่ครับเป็นการทดสอบนะครับในการนอนนะครับ
โอ้แบบร้อนๆเลย
หมอหนุ่มเยี่ยมเลยนะ
โอ้แจ๋วแจ๋ว
แจ๋วมากเลยนะครับตอนนี้นะครับ
นอนสบายเลย
สาธิตนะครับผม
นอนสบายเลยนะครับ ตอนนี้
แบบนี้นะครับผม
นอนได้นะนอนได้นะครับนอน3 คน4 คนก็ได้นะ นอน4 คนได้ป่ะนี่4 คนก็ได้ โอ้เป็นตะคักใช่ปะ
นี่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ
ลุงพลยืนรับมอบจากทางเจ้าภาพ
เดี๋ยวลุงพล
เจ้าภาพนี่จะมอบให้กับส่วนราชการนะครับ
นี่นะครับ ก็จะมีเจ้าภาพนะครับ จะมามอบให้กับส่วนราชการนะครับนี่นะครับ
เพราะว่ามันจะมีเทศบาล
นี่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ
แม่คุณรอบ
ครับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามในช่องต้นฮักกกอกนะครับ ก็ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่เข้ามาเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ณขณะนี้นะครับ ผม และคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมดูโฆษณาให้ด้วยนะครับ
อืม
นี่นะครับ
เห็นเมื่อกี้บอกว่าเที่ยง
ใช่นี่หรือยัง
อืม
นี่เราเป็นนายอำเภอ
อืม
แล้วคุณกุ้งจะมอบให้กับลุงพล
อ่า
วัตถุประสงค์ในการลุงพล ก็แล้วแต่คุณกุ้งว่าจะ
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ
ผู้ใหญ่ทางส่วนราชการจะมาเอามาเที่ยง
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ
อ่ะ สวัสดีทุกท่านนะสวัสดีทั้ง 15 ท่านันะเมื่อกี้ก็ประชุมกันนิดหน่อยนะครับ
นี่นะคร บขออนุญาตแล้วนะครับ มี การประชุมกันนิดหน่อยนะครับ ตัว คุณลูกคุณหวานใจนะครับ ก็ส่งสติกเกอร์มาให้คุณพี่ พรวิมลนะครับ ก็ส่งสวัสดีครับต้นฮักสวัสดีนะครับ ซื้อภาษาอังกฤษนะครับ ก็สวัสดีต้นฮักสวัสดีนะครับคุณพี่พรวิมลไม่มีโฆษณาเลย
เออเดี๋ยว
เข้ารอบสองไม่มีโฆษณาเอ๊ะไม่มีโฆษณาเหรอครับ ก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ
ตรงนั้นมันมีไม้หินอ่อนนะ พี่แม่บ้านตรงนั้นมันมีไม้หินอ่อนนะ พาเพื่อนไปนั่งตรงไม้หินอ่อน ครับนั่นน่ะเพราะว่าของเขาออกแล้ว ก็ดูบรรยากาศ
นี่ก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ นะครับผม ก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ นี่นะครับเป็นบรรยากาศณตอนนี้เลยนะครับผม คลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับแล้วก็อย่าลืมดูโฆษณาด้วยนะครับ